มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เสียงหวานไหมเนาะจะพยายามพูดหวานๆนะคะ น้องๆค่ะสามรัฐมาแล้วค่ะ มาให้ลุ้นแล้ว เร็วเร็วเร็วด่วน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 เด่นเนี่ยนะคะ 037 น้องๆน้องๆจับเล่นตัวไหนก็ได้นะคะ แต่พี่ชอบ 07 นะ 07 นะ จะเล่น 037 ก็ได้นะคะ น้องๆค่ะ วันนี้มาแน่ศูนย์เรา7 7คิดว่าต้องมาวันนี้ ปังปังแน่ 07 นะเน้นๆนะ 07 3 นี่ก็ด้วย 3 นี่ก็เด่นนะคะ เนี่ยเด่น 3 ตัวนี้นะคะ 3 รัฐน้องๆค่ะ เลือกเล่นได้เลยค่ะ ใครชอบตัวไหนเล่นได้เลยค่ะ ทั้ง 3 รัฐเลยนะ นี่ตัวเจาะเรา ตามนี้นะคะน้องๆ ขอให้เข้าขอให้ปังๆนะวันนี้นะ เอาไปรวยด้วยกันค่ะ เอาไปลุ้นแนวทาง เป็นแนวทางของเรานะคะ เนี่ย เอาไปลุ้นเลยเนี่ย 03 05 06 07 ของเราเนี่ย แล้วก็ต่อมาเนี่ย 10 ชุดเหมือนเดิมนะ ไปกับบนล่าง เข้าแน่ละ่ะ อย่างน้อย2รัฐค่ะ น้องๆค่ะ อย่างน้อย2รัฐ ดีไม่ดี3ตัวแตกนะคะ เล่นตัวละบาท2บาทพอ เนี่ย ได้กำไรแน่นอน ลองเอาไปลงทุนดูนะคะ แค่60 บาทเองนะ 10 ชุดเนี่ย ตัวละบาทนะคะน้องๆค่ะ เนี่ย วิ่งรูดได้สบายเลย ตามสบายเลยเนี่ย แต่พี่เน้น0กับ7นะ มาแรงมาแรง0กับ7 3ด้วยก็ได้ ถ้าจะเล่นชุดเนี้ย ไปเลย ใครชอบอะไรเล่นเลย จะเอาอัง03หรือว่าเยอ37เรรัต70อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะน้องๆ ลองเสี่ยงดูนะคะ พี่คิดว่าเข้าค่ะวันนี้ ยังไงก็เข้าของเรา พี่เน้นไปเลย7กับ0นะ พี่ว่า7ตรงมานะวันนี้ สัก2รัฐดีไหม3ไปเลยเนาะ อ่ะ เอาเน้นๆเลยทั้ง0ทั้ง7นี่แหละ ทั้ง3นี่แหละนะ นะคะ เนี่ย เอาไปเล่นไอ้นั่นด้วยก็ได้นะไซงอนวีจะเข้าดีกว่าไซงอนปกตินะไซงอนวีนะ วิ่งรูดเนี่ย3ตัวเนี่ยเข้าแน่เด่นนี่นะ ไปจับคู่กันก็ได้นะเนี่ยเด่น3ตัวนี้นะ เนี่ยถ้าใครไม่เล่นทั้งหมดชุดเนี่ย เอาแค่เนี่ย3ตัวนี้ไปจับคู่กัน หรือว่าเสียดายพวกนี้ก็เล่นได้นะคะ น้องๆ พี่คิดว่าวันนี้เข้า เพราะว่าห่างกันไม่กี่แต้ม แค่อย่างละแต้มนะ เนี่ย6ตัวนี้ดีไม่ดีไอ้ที่ไม่เด่นเนี่ย6หรือ5นี้อาจจะมาก็ได้เนี่ย เป็นชุดเป็นคู่เนี่ย เพราะห่างกันแค่แต้มเดียว ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยวไม่ทันนะ